แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ นายกสำราญทำเก๋หลังประชุมสภาจัด Big Cleaning Day ภายในอบต.น้ำชำ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสภา อบต.น้ำชำ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ นายประสิทธิ์ ศรทรง ประธานสภา อบต.น้ำชำ เปิดการประชุมสภา อบต.น้ำชำ สมัยสามัญครั้งที่สอง โดยมีนายสำราญกองโกย นายกอบต.น้ำชำ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา อบต.น้ำชำ นายอภิมุข เวียงนาค ปลัด อบต.น้ำชำ นำข้าราชการ อบต.น้ำชำ ร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายวันเดียวกัน คณะทั้งหมดได้ร่วมกันจัดทำ Big Cleaning Day โดยร่วมกันทำความสะอาดภายในอบต.น้ำชำ โดยเฉพาะบริเวณหน้าศูนย์เด็กเล็ก อบต.น้ำชำ ซึ่งเป็นจุดเก็บของ จึงได้ร่วมกันดายหญ้า เก็บของให้สวยงามสะอาดตา เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของอบต.น้ำชำ ซึ่งนอกจากจะได้ความสะอาดเรียบร้อย และยังเป็นการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม สร้างความสามัคคีในองค์กรอีกด้วยค่ะ
มันจะว่าจะมาเก็บมาได้ก็ไหนเก็บไปแล้วอีก
ว่าเท่าไหร่นะ
หูก็มันจะหู้นะ หู้ว่าอะไรหู้นะ ไปมาจอบเลย พุ่มพุ่มพุ่มรถระเบิดเดี๋ยวมันร้อน
เรียกเหรอ
ดึงออก
ใกล้ใกล้นี่ดึงเอาหน่อย
ดึงดึงรถไปก่อน เดี๋ยวนี้พูดก่อน
<laughs>